อันดับแรกเลยคือครีมกันแดด อันนี้คือ Skinsista 𝐕 𝐁𝐜𝐧𝐞 นะ ที่ใช้ทุกวันเลย ช่วยให้หน้าเนียนปกป้อง 16 ชั่วโมง ป้องกันการเกิดสิวด้วยนะคะ
ใหม่ Skinsista 𝐕 𝐁𝐜𝐧𝐞 กันแดด กันสิว กันฝ้า กัน PM 2.5 พร้อมแบบซอง จำหน่ายที่ 7-Eleven
นัดแต่งหน้าแต่เช้า หน้าเป็นไง ไม่หลุดไม่วอกแล้วก็ที่สำคัญเลย ไม่มันด้วย
เป็นกันแดดที่เหมาะมากๆสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่าย เพราะว่ามันไม่อุดตันค่ะทุกคน
นี่คือแบบพอทาปุ๊บก็ซึมเลยเนี่ยเห็นปะซึมเร็วมากไม่เหนียวเลย
ตัวนี้เนี่ยเป็นครีมกันแดดที่สามารถกันแดดลดสิว แล้วก็ยังช่วยต้านมลภาวะด้วยนะคะ
เป็นเนื้อมูสบางเบา แล้วก็ทาแล้วเบาสบายผิวมากเลยนะคะ
ที่นิ้งชอบเลยก็คือเนื้อสัมผัสดีมากๆ
ครีมกันแดดตัวไหนบ้างที่มันจะทำให้คุมมันได้ขนาดนี้
ที่เราชอบอีกอย่างนึงคือมันไม่เป็นคราบนะคะ
ทายังไงหน้าก็ไม่วอก แล้วก็คุมความมันได้ดี ถ้าแบบไม่ชอบแบบหลอดก็มีแบบเป็นซองที่เซเว่นด้วย
ใหม่ Skinsista 𝐕 𝐁𝐜𝐧𝐞 กันแดด กันสิว กันฝ้า กัน PM 2.5 พร้อมแบบซอง จำหน่ายที่ 7-Eleven